ใส่เยอะได้เลยครับตามชอบครับใบกะเพราผัดซ้ำนิดหน่อยพอครับ เอาแค่ใบกะเพราพอยุบนะครับ รอบนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟจัดลงจานเลยครับกลิ่นหอมมากท่านผู้ชม วางผักชีสักยอด2ยอดครับตามด้วยพริกน้ำปลา อันนี้นะครับเมนู ข้าวคลุกกะเพราเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกกะเพรานะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีทำว่ามีอะไรบ้างมาครับ ข้าวสวยนะครับก็อยู่ที่200กรัมถึง250กรัมก็ได้นะครับสำหรับ1จานนะครับแล้วก็จะเป็นหมูบดหรือว่าหมูสับอยู่ที่150กรัมจะใส่เยอะนิดนึงนะครับท่านผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นทะเลได้หมดนะครับปรุงรสชาติเหมือนกันวันนี้จะปรุงให้ชมกันแบบสดๆกันแบบจานต่อจานนะครับแล้วก็จะเป็นพริกจินดาแดง กระเทียมไทยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นใบกะเพราเดี๋ยวเราไป ลงไปทำกันครับกระเทียมลงไปเลยครับตามชอบนะครับลงได้เยอะได้เลยนะฮะทานเยอะๆดีนะครับกระเทียมนี่นะครับ โขลกกระเทียมก่อนนะครับนิดนึง พริกจินดาแดงของเรานะครับ ตามชอบนะครับความเผ็ดท่านผู้ชมอันนี้แล้วแต่เลเวลที่ต้องการเลยนะครับท่านผู้ชมจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ นี่นะครับอย่าให้ละเอียดมากนะครับเอาแบบพอแบบยังมีความแบบหยาบอยู่หน่อยนะครับเราก็จะมา หั่นพริกที่เหลือของเรานะครับ หั่นแบบเฉียงๆนะครับ ให้เป็นแผ่นนี้นะฮะ โดยปกติเลยจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับแต่งสี แต่ยิบชาติชอบทานพริกนะครับก็จะใช้เป็นพริกขี้หนู จะได้แบบรสชาติแบบเผ็ดจัดจ้านด้วยนะครับเราก็นำกระทะมาตั้งเติมน้ำมันครับใช้เป็นน้ำมัน ใส่น้ำมันใหม่นะครับเอาแค่พอเลี้ยงกระทะนะครับ แล้วเราก็มาลงเป็นพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับลงไป ผัดให้มีความหอมขึ้นมาครับ พอพริกกับกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ เราก็ลงเป็น หมูสับหรือว่าหมูบดของเราเลยนะครับคั่วไปก่อนเลยนะครับ คั่วให้หมูของเรานะครับ สุกประมาณ 70-80% เลยนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นอย่างอื่นได้เลยนะครับตามชอบเลยนะครับเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นทะเลได้เลยครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะมาปรุงรสชาติเลยนะครับเบาไฟลงครับน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชาครับเราจะไม่ใส่ผงชูรสกันนะครับ ซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนโต๊ะครับ ตัดน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา น้ำเปล่าหรือว่าน้ำสต๊อก3ช้อนโต๊ะครับ เร่งไฟขึ้นเลยครับแล้วก็ผัดซ้ำนะครับ เราก็มาลงเป็นน้ำปลานะครับครึ่งช้อนโต๊ะ วิธีลงน้ำปลานะฮะท่านผู้ชมให้ลงไปที่ขอบกระทะนะครับโอเคครับ เพิ่มความหอมนะครับตบท้ายด้วยพริกไทยป่นตามชอบเลยนะครับ ผัดซ้ำ นิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็มาลงเป็น พริกที่เราหั่นไว้นะครับ ใบกะเพรา อย่าเพิ่งลงหมดนะครับ ลงครึ่งเดียวพอนะครับ ผัดใบกะเพราให้สุกไปเลยในรอบนี้นะครับ พอใบกะเพราเราสุกแล้วนะครับอย่างนี้นะฮะ เราลงเป็นข้าวสวยของเราเลยนะครับ ยีนะฮะ หมูเยอะมาก ข้าวเราเริ่มร่วนนะครับเราก็มาลงเป็น ใบกะเพราที่เหลือนะครับใส่เยอะได้เลยครับตามชอบครับใบกะเพราผัดซ้ำนิดหน่อยพอครับ เอาแค่ใบกะเพราพอยุบนะครับ รอบนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟจัดลงจานเลยครับ กลิ่นหอมมากท่านผู้ชม วางผักชีสักยอด2ยอดครับตามด้วยพริกน้ำปลาอันนี้นะครับเมนู ข้าวคลุกกะเพราเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ กลิ่นหอมมากท่านผู้ชมนี่นะฮะหน้าตาชัดเดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยครับ รสชาติดีมากครับ ก็ฝากลองเอาไปทานดูนะครับสำหรับเมนูข้าวคลุกกะเพราอร่อยมากเมนูนี้แนะนำเลยนะครับสูตรนี้อร่อยจริงๆแกะสูตร การปรุงมาจากซอสผัดกะเพราของเชฟชาติเลยนะครับอร่อยจริงปรุงจานต่อจานชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามด้วยนะครับ EP ลาไปก่อน สวัสดีครับ